ก่อนไหนก็ได้ครับ
เอาไปงานกันเนี่ย
ครับ
อา King Power Chinese New Year ครับปีนี้เป็นไงบ้างสำหรับเราสองคน
โอ้ ยิ่งตื่นเต้นมากๆ ยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่ามันมีทั้งแบบไลฟ์ด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็มันมีทั้งแบบหน้างานซึ่งสวยมาก คือมังกรคือเด่นมากๆ คือยาวมังกรสีชมพูคือยาวถึง สามสิบหก เมตรใช่ไหมที่เขาบอกคือยาวมากๆเลย แล้วก็ยิ่งใหญ่เขาจัดสวยมากๆเลยนะครับ
อ่ะความยิ่งใหญ่ของงานในปีนี้ครับผม
คืออลังการมากคือแบบว่าเรารู้สึกว่ามีมังกรที่มาแห่เนี่ยตัวสามที่ห้าเป็นที่เราน้องรถบอกมีทั้งสามตัว
อืม ครับ มีสามตัวใช่
โอ้โหแล้วก็แบบว่าคนที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยก็มีท่านผู้ว่ามาร่วมเปิดงานด้วยนะครับแล้วก็มีแฟนคลับมากมายเลยรวมถึงแบบว่าพี่ๆรุ่นพี่ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากแล้วเห็นบอกว่าในในเวยป๋อเนี่ยมีคนดูตั้งสามแสนกว่าคนเรารู้สึกว่าหูยิ่งใหญ่จริง
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
บริเวณงานมีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปกันเยอะแยะไปหมดเลย
ยิ่งใหญ่
ๆใช
ใช่ครับแล้วก็มีของกินอร่อยๆด้วยบอกเลยว่าเป็นยิ่งใหญ่จริงๆนะครับผมยิ่งใหญ่มากๆมากันได้
่ มีคนแซวมังกรสีชมพูในทวิตเตอร์ด้วยเราเห็นแฟนคลับ
เอ อทำไมเจ้าน้องเหรอ
เออเขาแซวน้อง
เออ
อ่ะโอเคงั้นฝากเลยค่ะงาน
ฝากหน่อย
สิบสามวัน สิบสาม คืนเลยที่นี่ King Power
ใช่ครับผมมากันได้นะผม สิบสาม วัน สิบสาม คืนที่ KingPower รางน้ำนะครับผมมาได้มาช็อปนะครับผมมาช้อปปิ้งกันได้เยอะๆเลยนะครับ
ใช่ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบแปดเลยนะครับผมอยู่กันไปยาวๆสิบแปดเลยใช่ไหมครับอ่ามาช้อปปิ้งมาหาของกินแล้วก็มีส่วนลดแจกอีกมากมายเลยนะครับใครที่แบบว่ามี plan จะบินหรือไม่มี plan จะบินมาหาของกินมาเฉลิมฉลองตรุษจีนมาถ่ายรูปสวยๆนะฮะคอนเท่นต์ตรุษจีน
อืม ใช ตัวจีน
ที่นี่เลยครับที่ KingPower รางน้ำครับ
ครับ
อ่ะพอปีมังกรต่างคนก็ต่างปังเอาออฟโรดก่อน
ครับ
จับมือกัน
ถอย
อุ้ย
ปังข้ามปีทีเดียว
รถใหม่
สาธุสาธุ
อ่าถอยรถใหม่
อ่า
ครับ ใช่ครับ ก็เป็นวันเกิดเนื่องในโอกาสวันเกิดเรา
อ่า
ยี่สิบสี่ ขวบแล้ว เราก็รู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ทำงานเนี่ยเวลาไปไกลๆ จะได้ไม่ต้อง
อ่า
นั่งมอเตอร์ไซค์ไปแล้วจะได้แบบว่าเออขับรถไปบ้างอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า
แต่ว่านี่เขาเบาะแดงใช่ไหมผมเอาเป็นเบลแดงตามไป
อ่า อ่
อ่
เหมือนกัน
า
า
ครับตามไป
อันนี้แสดงว่าเป็นของขวัญ
เป็นของขวัญให้ตัวเองด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆคลับทุกๆคนนะครับผมที่ช่วยกัน support แล้วก็สนับสนุนต้าห์อู๋ออฟโรดมาโดยตลอดทำให้พวกเราสองคนเนี่ยมีวันนี้ไม่ใช่แค่ผมที่ออกรถเขาเองก็เปิดบริษัทเหมือนกัน
อ่า
นี่เขาเป็น
เราอย่าพูดสิเดี๋ยวสรรพากรเข้า
นี
เอ
เออ
อ
่
ก็ไม่ไม่
อย่างอย่างอย่างของออฟโรดคือรถเลือกยากไหมว่าจะเอารุ่นไหนที่จะต้องใช้ยังไง
รถก่อน อืม
ตอนแรกเลือกเหมือนกันครับ เราเลือกว่าโอเค ถ้าผมมาจบไฟแนนซ์มา ผมรู้สึกว่ารถอ่ะมันคือรถจริง ๆคือถ้าเราซื้อมาเราแบบตอนแรกคิดว่าเราจะเก็บเงินซื้อรถอะไรก็ได้
อืม
แล้วก็เอาเงินอะไปลงทุนให้เยอะที่สุด
อ่า
แต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้คือความสุข
อ่า เออ
เราเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วเราเรายังไหวอยู่ก็รู้สึกว่าถ้าเราไปซื้อรุ่นนี้ในตอนที่เราแบบ สามสิบ หรือว่าเราพร้อมมากกว่านี้
อืม
คนละ feel
feeling มันควรจะคนละ feel feeling กับตอนนี้
อ่า
ซึ่งรู้สึกว่านั่นแหละเงินมันซื้อเวลาไม่ได้แล้วก็เลยเราซื้อความสุขเราซื้อเราซื้อประสบการณ์นะครับผมก็เลยตัดสินใจเลือกซื้อเป็นคันนี้ครับ
มันมีตุ๊กตาหน้ารถยัง
ซื้อเงินสดเลยหรือเปล่า
ยังครับยังยังครับ ยังยังยังไม่พร้อม
ซื้อเงินสดเลยหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ซื้อเงินสดเลยหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับ ไม่ใช่ครับ ผ่อนครับ
อ่า
เขาวางแผนการเงินดีครับแบบว่าเขาจะค่อนข้างคิดมาแล้วว่า
นี่
คือเขาเป็นคนเลือกเขาเลือกนานนะ คือเขาคิดไว้นานมากๆแล้ว
ครับ มานมาก
แล้วถ้าไปเห็นในคอมเขาเนี่ยจะเปิดมาเป็นตาราง Excel ว่าต้องทำแบบนี้ประมาณนี้แผนจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเอารุ่นนี้ต้องเป็นประมาณนี้แล้วเงินจะเหลือไป
ๆครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ซื้อรถหรือว่าขายประกัน
ลงทุนแบบนี้
อ๋อจริงคิดคิดคิดอย่างนี้
สิบห้าปีอย่างนี้เหรอ
ระบบแบบนี้เลย
เลยครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
คือตัวผมเองอ่ะที่เลือกซื้อแบบผ่อนเพราะว่าผมอ่ะยังยังทำอาชีพที่เป็นอิสระ คือเขาเรียกว่าไม่ใช่อยู่ในแบบ สี่สิบทับหนึ่ง
อ่ะเข้าใจเข้าใจอ่ะอ่ะ
ก็คือเวลาเรา รู้สึกว่ามันเครดิตมันมันยากสมมติ
เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว
สมมติสมมติเราจะซื้อบ้านในอนาคตเนี่ยถ้าเราไม่มีเครดิตเลยเนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยแพงก็เลยรู้สึกว่าเราเริ่มสร้างเครดิตตั้งแต่อายุเท่านี้ดีกว่า
อ่ะเข้าใจ
เวลาเราซื้อบ้านเราจะได้เครดิตดีๆอะไรอย่างนี้ครับ
เออต้องวางแผนเยอะไหมหมายถึงว่าเรื่องเงินวางแผน
อ๋อวางแผนเยอะครับ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเราทำงานมาเราได้เงินมาใช่ไหมครับเราก็ต้อง manage มันออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมเราจะได้ไม่ลำบากในอนาคตครับ
อืม อ่าถ้าปีนี้ยี่สิบสี่ขวบปีหน้าเบญจเพสยี่
ปิดจำกัดแล้ว
อ่า
เราต้องเติมคำว่าไม่ไปด้วย
เราอยากไม่จำกัด
อ่า
จริงๆแอบเห็นไอเดียมาจากอินเทอร์เน็ตแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าตู่อารับทรัพย์ไม่จำกัด
อ่า
พี่ถามคำเดียวไปจดเขาให้จดเหรอ
เขาให้
เขาถามไหมว่าทำไมที่ไปที่มาหรือว่าชื่อ
คือเขาเขาไม่ได้สนใจอยู่แล้ว คือบางคน คือถ้าไปดูเนี่ยในในในบริษัทมันชื่อตลกเยอะเลย
ครับ
เฮ้ยแต่ชื่อชื่อบริษัทเขาผมก็แอบคิดไว้ให้นะ
ว่าว่าอาไหมหรือว่าไม่อา
ไม่อ้าครับ
อาไม่อาไม่อา
ง่ายๆเลยโรจน์ทรัพย์ทวีผล โอ้
เอ้ย
รถทรัพย์ทวีผลจำกัด
ออฟออฟโรดใช่
ออฟโรด
ออฟโรดไง
อีกรอบนี้อีกรอบนี้อีกรอบนี้
โรดออฟโรดทรัพย์ทวีผล
คือชื่อที่เขาคิดแต่ละชื่อนะคือแบบว่าแล้วเขาเขียนมาด้วยว่าปัง
เออ
เออ
แล้วผมมาไปคิดให้ครีเอทีฟมาด้วย เขาชื่อพี่ไผ่
อืม
เราก็เลยคิดว่าซับไผ่สาร
เออ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครอยากติดต่อนะฮะ
ติดต่อ
ติดต่อฝ่ายขายได้เลยฮะ
ได้เลยครับ
เรามีชื่อเสนอ
นี่เป็นหนึ่งในบริการของบริษัทเขานะผมคิดชื่อบริษัทให้คนอื่น
ใช่ไหม
เนี่ยงานพันสองพันนี่ไงที่เขาบอก
ที่แหละพันสองพัน
อะไรสาเหตุที่ถึงตั้งบริษัทขึ้นมาเอง
อืมภาษี
อ่า
เอา
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
บอกไปตรง
เรื่องจริง
อ่ะก็เรื่องจริงเรื่องจริงแล้วกันก็คือจริงๆเราพูดตามความเป็นจริงเนาะพอเราเปิดบริษัทเนี่ยจริงๆเราก็วางรากฐานไว้ด้วยใน
ๆเรื่องจริงเรื่องจริง
มีระบบบัญชี
อนาคตด้วย
ครับ
คือมันเป็นเรื่องของระบบบัญชีแล้วก็อ่าจริงๆเรามีการจ่ายเงินให้ทางครอบครัวอยู่แล้วเรารู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเราไม่อยากให้ไปเปล่ามันกลายเป็นค่าใช้จ่ายได้ แล้วก็มันกลายเป็นรายได้ในครอบครัวเราได้ด้วยและอย่างหนึ่งที่เปิดมาเป็น
ครับ
entertainment เนี่ยเผื่อในอนาคต
ครับ
เคยพูดกับแฟนคลับไว้ว่าขอเก็บประสบการณ์สักห้าปีสิบปีเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
อืม
เพราะว่าผมถือว่ายังไงก็ยังรู้สึกว่าเป็นเป็นเด็กใหม่มากที่ยังอยู่ในวงการนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ยังอยากอยู่ใน
อืม ครับ
industry นี้ถ้าในอนาคตไปอาจจะไปอยู่ข้างหลังแทนอะไร
อื
อืมแล้วท่านประธานคิด
อย่างเงี้ย
ม
ยังไงว่าอนาคตเราต้องมีอะไรบ้างในบริษัทนี้ entertainment ครบวงจรยังไง
มีเงินฮะ
มีเงินก่อนอย่างแรกต้องมีเงิน
อันดับแรกมีเงินครับผม
ครับ
แล้วก็จริงๆก็ลองค่อยๆพัฒนาไปแล้วกัน ยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น
ครับ
ปีนี้แบบว่าคิดเต็มที่เลยว่าเราพยายามทำงานที่มันมีเข้ามาตรงหน้าให้เต็มที่ที่สุดก่อน ยังไม่ได้แบบว่าวางแผนยาวเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเก็บประสบการณ์ก็คือเก็บประสบการณ์จริงๆ
ครับ
คือพยายามจะไปทำความรู้จักกับพี่ๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเผื่อมีวันอนาคตก็ฝากพี่ๆด้วย
ครับ
ใช่เสียดายงานหมูกระทะพวกพี่ไม่ได้มา
อื
เลี้ยงใหม่เลี้ยงได้ปีหน้า
เลี้ยงใหม่ เอาหายไปแผล
เออ
วันเกิด
ปีหน้าโต๊ะจีนวันเกิด
เออ
ก็เชิญพี่ๆมาม่วนจอยได้
ได้เลยครับ
เออจริงๆเราถึงขั้นอนาคตที่แบบอยากมีเด็กในสังกัดหรือมาหมายถึงว่าเป็นแบบ
โอ้ย
เปิดเป็นค่ายเพลงหรือค่ายเป็นผลิตปลุกปั้นศิลปินเหมือนที่เราเคยเป็นมาอะไรอย่างเงี้ย
นี่ เขินเขินเขิน
คิด แล้วอีกห้าปีสิบปี
จริงๆคิดไว้ครับ เพราะว่ามันเหมือนกับเราเรารู้เราเราเราเคยวางเส้นทางตัวเอง
ครับ
เรารู้ว่าเราควรพัฒนาอะไรยังไงแล้วเราก็อยู่กับน้องออฟโรดมาอย่างเงี้ยแล้วเราได้เห็นเพื่อนๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันน่ามันน่าลงทุนเหมือนกันนะกับคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าเรายังชอบตรงนี้อยู่ในการในการเป็นแบบว่า feel แบบพัฒนาศิลปินอะไรเงี้ยวันหนึงอาจจะเป็นแค่แบบว่า resource ในการรับมาพัฒนาแล้วก็ส่งออกก็ได้
เออ
ส่งไปบริษัทต่างๆอะไรเงี้ยแบบเรารับเป็นไปเป็นคนดูแลวางทิศทางอะไรให้ แต่ก็อย่างที่บอกประสบการณ์ยังไม่ถึง
ครับ
ขอแบบเก็บประสบการณ์เยอะๆก่อนในปีนี้อะไร
ครับ
ถ้าถ้าจะประสานด้วยชวนเขามาไหม
เออหรือว่าเขามาเป็นเด็กในสังกัดเบอร์
ศิลปินเบอร์แรกของค่าย
เบอร์แรก
แรก
เขาเหรอฮะ
อ่าเขา
ใช่
เอ่อคือเขาเนี่ยต้องอยู่อยู่แล้ว เพราะเขาคนดูเรื่องการเงิน
อ่
อ่
เอ
า
อ่า
า
อ
คือถามว่าในชีวิตผมอย่างผมเปิดบริษัทผมได้คิดอะไรมากมายไหมก็ไม่ได้คิดขนาดนั้น
อืม
ซื้อบ้านซื้อรถคือยังไม่ได้คิดแต่ถ้าซื้อเนี่ยก็ต้องถามเขา
อืม อ่า
ผมถามเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบว่าอ่าบัตรเครดิตเนี่ย เราก็โดนเชียร์ให้วิดดอมเราก็เลยรู้สึกว่าน่ากลัวมาก
โทรมา
เขาก็บอกว่ายายายาเขาแค่ขายเออแล้วเราแล้วคือบัตรเครดิตอ่ะเราไม่ได้อยากใช้เงินอนาคต
อืม
คือผมอะเป็นคนที่ไม่ชอบเอาใช้เงินอนาคต จริงๆเอามาแค่แบบให้มันเป็นระบบขึ้นเลย
อืม
อืม
ครับ
เขาก็จะคอยสอนคอยสอนต่าง
แสดงว่าไม่เป็นเด็กสังกัดคือมาดูบัญชีให้
ๆดูบัญชีให้ครับ
ใช่ Cash Cycle ครับ บัตรเครดิตเป็น Cash Cycle
หลังจากนี้คู่เราจะมีผลงานอะไรบ้างที่ให้ทุกคนติดตาม
ครับ ครับอ่า ก็พูดที่อย่างที่พูดไปแล้วนะครับผมพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับผมในปีนี้กำลังจะมีซีรีส์นะครับผมซีรีส์เรื่องใหม่นะครับผมก็ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมก็
ชื่อเรื่องว่า
ชื่อเรื่องว่าเอออ่ายังบอกไม่ได้แต่ว่ามี
อ่าลองอ่านปากดู
มีในปีนี้นะครับผมก็เป็นซีรีส์เป็นอีกหนึ่ง
เออ
เป็นซีรีส์แนวไหน
ผลงาน
เออคืออะไร
อ่ะ
เอาไม่ทัน
เออ
ที่ตั้งใจ
ซีรีส์ชื่อเรื่องว่า เออเป็นซีรีส์แนวแบบว่าสนุกแน่นอน
ชื่อเรื่องว่า เออ
คือมีทั้งรัก
ไม่พูด
มีทั้งเศร้า มีทั้งสนุกตลก
อืมอืม
บู๊
บูอ่
เออ
อ๋อมีด้วยเหรอ
า
บุญอ่
เออ
บู
า ใช่ครับ
ครับ
มี
ครบรถครบรถ
มีอะไรอีกเออ
ครบรถครบรถ
ครบรถ
ปีนี้ได้ดูไหมจริงๆแล้ว
ปีนี้
อะไรนะครับ
ปีนี้จะได้ดูไหม
ได้ดูแน่นอนครับ
ได้ดูแน่นอนครับ
ก็ถ่ายเสร็จแล้ว
ใช่
เปิดกล้องหรือยังเปิดกล้องหรือยัง
ตอนนี้ใกล้ครับตอนนี้เป็นการเตรียมตัวอยู่ครับ
ใกล้แล้วครับ
เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเราเวิร์กช็อปไปประมาณหนึ่งแล้วประมาณหนึ่ง
เพราะว่าปิด
ไม่พี่ไม่ห่วงออฟโรดพี่ห่วงต้าอูเหมือนต้าอูอยากพูด
อ๋อครับอยากอ๋อกำลังนี่อย่าอย่าล้วงจากเขาอย่าล้วงเลย แต่ว่าเอานี่
ผมแค่รู้สึกว่าผมยิ่งยิ่งพูดเนี่ย เริ่มยิ่งหลุดแล้ว
เออ
ทีมงานมือเก่งอยู่ข้างๆแล้ว
มือเก่งอยู่มือเก่ง
จริงๆถ้ามันหลุดมันต้องหารสองหรือว่าจ่ายคนเดียว
อ่าทีมงานจ่ายครับ
เออทีมงานจ่าย แต่อยากจะบอกนอกเหนือจากซีรีส์ของพวกเรานะครับผมจริงๆในเดือนมีนาอย่างที่ประกาศไปนะครับผมมีมี
อ่า ครับ
Mystery Box นะครับผมมีที่มีทั้งพี่แจม
Mystery Box
พี่ฟิล์มนะผมต้าห์อู๋ออฟโรดบอสเดมอนเดินเออเหมือนเป็นเป็นแบบคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นมาเพื่อแบบปิดเหมือนปิดจบเออปิดโปรเจกต์นะครับปิดโปรเจกต์ปีที่แล้ว
ปิดโปรเจกต์ปิดโปรเจกต์ปีที่แล้วครับ
โปรเจกต์
ใช่นะครับผมในเดือนมีนาและและและ
เมษา
ยังไงครับเมษามียังไงครับโปรเจกต์ใหญ่ของพวกเรา
เมษานะครับก็จะมีโปรเจกต์ของพวกเราสองคนที่ให้แฟนๆของต้าห์อู๋ออฟโรดเนี่ยได้มาซึมซับบรรยากาศ
ครับ ครับ
ได้มาดูอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวรอประกาศว่ามันเป็นยังไง
เออ
ดูอะไรอย่างนี้คือดูอะไร
คืออะไร
คือ
เออ
คือผม
ประกาศได้ไหมครับ
ผมต้องบอกอย่างนี้นะ ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ผมทำงานกับทีมงาน บางวันก็โดนหลอกไปถ่ายรูป
อ่าจริง
บางวันก็โดนหลอกไปถ่าย เค วี
ไม่ต้อง
เออ
อะไรนะ เอ วี
เทวี
เควี
เค วี
เสียงไม่ค่อยดีหูพี่ไม่ค่อยดีลูก
เค วี แปลว่า Key Visual
เออ
ซึ่งไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไร
Key Visual
คือเราก็ไอ้ถ่าย comp card ถ่ายอะไร ไม่ไม่ใช่แค่นี้นะ หลอกทีมงานด้วย อุ้ยโทษครับ
เฮ้ยหลอกหลอกช่างหน้าช่างผมอีก
ใช่เพราะเขาลดราคาอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ฉลาดเหมือนกันแต่ว่าไว้รอติดตามเพราะว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็จะเต็มแน่นอน
เออ ฉลาดเหมือนกัน ครับจัดเต็ม
แสดงว่างานแน่นเลยไม่ว่างเลย
ครับ
<laughs> ว่างเราติดเรา
ยังยังรับยังรับงานได้ไหม
เราเช็คคิวเข้ามาก่อน
อ่า
อ่า ว่างครับเราเช็คคิวเข้ามาก่อนอย่าคิดว่าอย่าคิดว่าเอ้ยต้าห์อู๋รถได้ไม่ว่างไม่จริง
ใช่ ไม่จริงไม่จริง
เช็คคิวเข้ามาก่อนเราคุยกันได้
เช็คคิวมาก่อนเช็คคิวมาได้บอกแล้วว่า
สามารถวิ่งได้มอเตอร์ไซค์ยังได้อยู่
เราวิ่งได้ครับ
ไหนไหนอ้ายังไงอ้ายังไง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทรงผมมันตีขึ้นอย่างนี้
เออ ตีตีรับซับไง
ใช่แล้วแล้วนี่คือลมลมพัดไม่เป็นไร
เออ ลมพัดไม่เป็นไร
สามารถนั่งวินแล้วไปต่อได้เลย
เออ ไหนอ้าอ้ายังไง อ้ายังไง อ้างานยังไง
ไอพีอาร์
ไอ้ไอ้ไอ้คือไอ้คือ
เอออ้า
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะงั้นที่ของขวัญ
ครับ
อ่ะ
วันเกิดปีนี้ของออฟโรดทำไมซื้อสร้อยอ่ะ
อ่า
นี่ใส่อยู่อยู่ข้างใน
นี
ไหน่ไหนโชว์ได้ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
เออ
ควักมาสิ
เออ
อะไรเป็น
อ่ะช่วยน้องช่วยน้องช่วยน้อง
นี
นี่่
คือเขาเป็นคนจริงๆก็เป็นคนไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยซื้ออ
เออ
c เซสซอรี่อยู่แล้ว
อืม
แล้วเราอ่ะดันไปเห็นว่าเวลาเขาออกงานแบบว่าที่เป็นงานสูทอะไรจริงๆอ่ะเขาจะใส่เครื่องทองเขาจะเป็นเครื่องทองเล็กๆ
อ่า อืม
เห็นใช่ไหมครับ
เราเลยรู้สึกว่าอะไรแบบเนี้ยมันมันมันควรมีเก็บเอาไว้บ้างถึงแม้ว่าอ่าไม่ได้ซื้อใส่ทุกวันแต่ว่ามันเหมือนสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเป็น asset ที่
อืม
มันซื้อพรุ่งนี้ก็แพงขึ้นแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเป็นถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบว่า
อ่า
luxury เราไปขายต่อไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยเขามีไว้ประดับอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าในอนาคตเนาะไปออกงานมันจะได้มีชิ้นเล็กชิ้นน้อยผสมไปเรื่อยๆ
อื
แต่เรารู้ว่าสไตล์เขาชอบอะไรแบบนี้ที่แบบว่าเออเป็น
ม เขาสังเกตเขาชอบดูเวลาแต่งตัวเขาเป็นคนสังเกตคนเหมือนกันนะว่าแบบอันนี้เหมาะกับเราหรือเปล่าแล้วเขาก็จะดูแบบในสิ่งที่แบบอยากให้เราใส่แบบเออใส่แล้วมันต้องแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคิดภาพไว้หมดแล้วนี่เขาคิดไว้หมดแล้วครับ
เอาอย่างนี้ถ้ามันเกิดเขาเราจะยากกว่าเดิมไหมโจทย์มันค่อนข้างยากขึ้นนะ
นี่ โจทย์ยากขึ้นเหรอครับจริงๆไม่ยากหรอกครับอยู่กันขนาดนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าเราจะซื้ออะไรให้เขา
มีโอกาสมีโอกาส
จริงๆ
เราดูปีหน้าเราดูปีหน้า
เราดูปีหน้า
เออท้าทาย
แต่ว่าจริงๆไม่ได้คาดหวังนะผมแค่
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ก็ไม่ได้คาดหวังอันนี้ไม่ได้คาดหวังจริงๆผมแค่แบบว่ารู้สึกว่าในในปีหน้าเนี่ยอย่างปีเนี้ย เราเรารู้สึกว่าวันเกิดเราสองคนอ่ะคือมันมีความสุขเนาะ
มีความสุขครับ
มันค่อนข้าง fulfill มากได้แบบได้เจอแฟนคลับได้อยู่กับแฟนคลับ
จริงครับ
เขาเองก็แบบมีคนรักมากขึ้นส่วนของเราก็แบบไปจอยๆกับแฟนคลับซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือความสุขอ่ะ
ครับ
เราก็ได้ในในวันวันเกิดของเราสองคนก็แบบมีกันและกันอยู่มันรู้สึกว่าเออจริงๆมันแค่เนี้ยมันพอแล้ว
เพราะเขาก็คือของขวัญของเราแล้ว
ใช่
ติดกับสวยงาม
อ่า
จ้า
โอเคขอบคุณค่ะ
อืม ครับฝากด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับพี่ฝาก
ครับฝากด้วยนะครับ
ออฟรถถ่ายรูปก่อนลูก
เอารถจะพูดไหมล่ะ ถ้าเอารถพูดพี่ก็จะ
เออ
ต่อ
นี่เขาพามาด้วยป่ะเอาพัดพัดป๊อปป๊อปมา ครับ
อ่ะฝั่งนู้นเสร็จก่อนลูกเดี๋ยวให้มาฝั่งนี้
อ่ะแป๊บนึงกล้องพี่ครับ